ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ แม่นจนขนลุก 2ราศีนี้ เลขเด็ดพลิกชีวิต ถูกหวย3ตัวตรงๆ รับเต็มๆหลักล้าน เงินทองล้นบัญชี จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกรกฎ ดวงการงานดี มีความมั่นคง เป็นช่วงก้าวหน้าของหน้าที่การงาน แถมมีผลกำไร คุณจะได้รับงานหรือโครงการใหญ่ๆ คุณกำลังจะปิดจ็อบงานได้ดี มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้ใกล้ชิดผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น มักจะมีรายได้ดีขึ้น ดวงการเงิน การเงินดีขึ้น รายได้สูงขึ้น ได้ทั้งรายได้ประจำ และมีโอกาสหารายได้เสริมได้ด้วย บางคนเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว มีไอเดียใหม่ๆ จะทำให้มีความสามารถในการสร้างเงินแสนเงินล้านทั้งบัญชี ดวงความรักนั้น คนโสดจะพบรักและก่อตัวขึ้นในระหว่างเดินทาง ส่วนคนมีคู่แล้ว คู่รักทำให้คุณนั้นรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ รักกันดี ดวงสุขภาพ ควรดูแลสุขภาพ เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ ข้อควรระวัง การตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ จำเป็นจะต้องศึกษาหาความรู้ให้ดี เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตา เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากปัญหาที่วุ่นวาย 2. ชาวราศีสิงห์ ดวงการงาน การงานเป็นไปได้ด้วยดี อาจมีข้อเสนอใหม่ๆ ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จ เพราะมีคนคอยช่วยเหลือ และทำให้คุณยิ่งได้รับผลตอบแทน ช่วงนี้ธุรกิจการทำมาค้าขายจะรุ่งเป็นพิเศษ มีผลกำไรจากการขายหลักแสนถึงหลักล้าน โอกาสใหม่ๆมีเข้ามาแล้ว ส่วนการเงิน การเงินมีแนวโน้มดีขึ้น จะได้เงินแบบไม่คาดคิดคาดฝัน จะทำอะไรก็สำเร็จดังปรารถนา มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ดวงความรักนั้น คนโสดจะพบรัก เพราะมีคนนั้นคอยแอบรักแอบชอบ ส่วนคนมีคู่รักกันดี ดวงสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง อาจจะมีปวดเมื่อยบ้าง ข้อควรระวัง ควรใส่ใจในเรื่องสุขภาพร่างกายให้มาก อาจจะมีปวดเมื่อยเล็กๆน้อยๆ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตา เพื่อให้มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความสุข ด้วยการหมั่นทำความสะอาดห้องนอน และทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อส่งเสริมดวงชะตาเอาไว้ด้วย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ